คุณจะต้องเริ่มจากปัญหาของคนก่อน โอ้โห นี่สอนแพงเว้ย คุณจะต้องเริ่มอ่ะสมมติว่าคุณจะขาย exercise equipment หรือว่า เครื่องฟิตเนสเครื่องฟิตเนสในที่บ้านโอเค นี่ยกตัวอย่างเป็นทำบรีแล้วกัน สมมุติว่าคุณจะ เป็นลู่วิ่งอ่ะสมมุติคุณขายลู่วิ่ง หรือห่วงห่วงไอ้เต้น อะไรเล็กๆเออฮูลาฮูปอะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดอ่ะคุณไปศึกไปดูไปลองดูสักตัวหนึ่งอ่ะว่าอันไหนกูชอบกูชอบขายอันนั้นเลยโอเคเปล่า จำไว้ก่อน คุณจะต้องขายสิ่งที่คุณชอบและเชื่อเท่านั้น อืออะไรปีเตอร์
อันนี้คีย์
อันนี้กุญแจ ถ้าคุณถ้าคุณไม่ชอบไม่เชื่อคุณขายเอาแค่เงินนะแล้วก็มาแข่งราคากับเขานะคุณจะขายไม่ได้ คุณจะขายไม่ได้ผมบอกได้เลย ฟังดีๆ ถ้าคุณไม่เชื่อเครดิตผมอะ เอางี้แล้วกันผมขายได้ปีหนึ่งไม่รู้กี่เป็นหลักร้อยล้านเอางี้ดีกว่า ไปดูไอ้พวกที่ Youtube ที่มาสอนสอนเรื่องการขายไม่รู้เขาขายได้เท่าไหร่ แล้วส่วนใหญ่ของเขาเป็น กำไรเท่าไหร่ไม่รู้กำไรน่าจะบางบางจิบางจ่อยขายได้เมื่อไหร่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมผมไม่ใช่อะไรมาเอออะไรนะไม่ใช่คนที่สอนวิชาอะไรวิชาอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมสอน ผมทำมาจริง และผมจะบอกได้เลยว่า คุณต้องชอบและเชื่อและใช้ ชอบเชื่อใช้ เฮ้ยทำไมกูพูดสูตรนี้ขึ้นมาได้วะยังไม่เคยยังไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ดันดันของจองกันอีกอะชอบเชื่อ ใช้ คุณจะขายได้ต่อเมื่อคุณต้องชอบมันคุณต้องเชื่อมันและคุณต้องใช้มัน อันนี้ไม่เว้นไม่ได้สักอัน เวลาผมจะขายอะไรเนี่ยผมไปซื้อก่อนอันนี้ผมซื้อเองนะ อันตัวแรกผมซื้อเองจ่ายเงินเอง คือถ้าเกิดคนอื่นเอามายัดเงินบอกว่าอ่ะ คุณบัณฑิตให้ฟรี แล้วเอาไปใช้ซะ มันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกับว่าผมควักเงินจากกระเป๋าแล้วยอมซื้อเองก่อน แล้วมาลองดูโอเคเจ๋ง มันคนละ feel กัน feel แรกเหมือนดาราพวกดาราที่แบบอ่ะจับยัดมือเอาไปใช้ดิพูดพูดหน่อยนะพูดหน่อยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นเงินให้ อันนั้นคนคนขาดความเชื่อถือแล้วในยุคนี้ คนเขารู้ว่า fake แต่อันนี้ผมควักกระเป๋าซื้อเองเลย ตัวแรก แล้วเมื่อแบบผมชอบประทับใจ เราคุยกับ partner คุยกับคนคนนั้นเออคุยกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแทมโปลีน เขาเป็นคนที่ เราเราก็เหมือนกับเป็นเป็น partner กัน นะครับแล้วก็นั่นแหละคือวิธีโหนี่บอกแพงมากเลยเว้ย โอเคนั่นคือนั่นคือ คุณต้องชอบแล้ววิธีการทำคอนเทนต์อ้าว อยากรู้ไหมคร่าวๆ อยากรู้คร่าวๆไหม ข้อสี่ ทำไม่ทะลุว่ะเดี๋ยวนะ มันทะลุมันดูไม่ออก ข้อสี่คือ ทำ คอนเทนต์ แล้ว ขาย โอเค ทำคอนเทนต์แล้วขายหมายความไงอ่ะยกตัวอย่าง คุณทำคอนเทนต์ถ้าเกิดเป็นในนี้เนี่ย ผมจะผมจะทำเป็นวิดีโอเพราะมันเห็นภาพแล้วมันจะต้องกระโดดด้วยแล้วมันต้องเป็นแนวตั้งด้วยเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่แนวตั้ง นี่แนวตั้งอย่างนี้มันต้องเป็นแนวตั้งถูกป่ะ อืมคุณจะดูในมือถือคุณคุณจะเห็นเต็มตัวใช่ไหมเป็นแนวตั้งมันจะเห็นเต็มจอ และเป็นวิดีโอ วิดีโอมาวิดีโอคนดูเยอะที่สุดและจะต้องเป็นไลฟ์ นี่ตอนนี้พวกคุณนะพันกว่าคนนะพันหกร้อยคนที่ดูอยู่นะ คุณจะต้องออกไปไลฟ์ คุณจะต้องออกไปคุณจะต้องออกไปเอ่อ แย่งลูกตาคนมาให้ได้แล้วคุณจะแย่งลูกตาคนได้ยังไง มันมี secret มันมีเคล็ดลับ พี่เคยสอนคอร์สสอนในไหนวะที่ว่าวิธีการแย่งลูกตาคนน่ะ น่าจะในเสน่ห์หน้ากล้องพันล้านออนไลน์ อ่ะโอเค เอ่อ วันนี้ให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 ้ง่ายๆไปแล้วกันเอ่อเอาสอนสอนวิธีแย่งลูกตาคน ข้อสำคัญเลยคุณต้องแย่งลูกตาเขามาให้ได้ แล้วทำไง เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมคนมารู้ว่าคอมเมนต์ผมหกพัน หกจุดสี่มั้งหกจุดสี่หกหกพันสี่ร้อยคอมเมนต์อะที่ผมให้เปิดร้านอะให้มาดูมาดูนะหกพันหกพันกว่าคอมเมนต์ผมก็ไปนั่งไล่ดูใหญ่เลยดูกันครึ่งชั่วโมงไปคือดูดูแบบเฮ้ยมันมีร้านด้วยเฮ้ยคนแม่งขายอะไรกันขนาดนี้วะในออนไลน์แล้วไปดูวันนี้ก็ไปดู watch ด้วยนะว่าคนแม่งขายอะไรกันวะเนี่ย ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยแล้วก็ส่วนใหญ่ดูรู้เลยว่าเฮ้ยอาการแม่งทำไมมันขายไม่ได้รู้เลยว่า แบบคือเป็นคือไงผมดูพอดูเพจมาเยอะเนี่ยผมก็รู้อ๋อไอ้นี่ดู background มันเดี๋ยวดู background แม่ง background มันดูจนๆอย่างเงี้ยมันถึงขายไม่ได้ แล้วก็เอ่อคือถ้าเกิดเอ่อ มันมีกรณีบางกรณีที่แบบว่าอย่างนั้นมันจะ work แต่แล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าคนหน้าคนขายนี่แม่งแบบไม่น่าดูเลยอ่ะพอไม่น่าดูปุ๊บคนก็ไม่อยากดูแล้วเข้าใจป่ะอ่ะแล้ววิธีการนะ อีกวิธีหนึ่งอ่ะคุณต้องตั้งหัวข้อให้มันดีๆ มันต้องคนส่วนใหญ่ไม่ได้มาฟังขายของอะไรนักหนาแต่คุณจะต้องเอา ปัญหาของเขามานำเข้าใจป่ะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่มาว่า เฮ้ยอยู่ดีๆนึกอยากได้ทำพลีนมันไม่ใช่มันอันนี้ยังไม่ได้อยู่ในกระแสผมรู้ มันไม่ได้อยู่ในกระแสการรับรู้ว่าของคนว่ามันคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในกระแสความรับรู้ ส่วนใหญ่เขานึกถึง home home fitness เขาก็จะนึกถึงลู่วิ่งใช่ไหมลู่วิ่งอ่ะถ้าคนไม่มีตังค์หน่อยก็ทำอะไร อ่าถ้าคนไม่มีตังค์หน่อย <laughs> คน
เชือกกระโดดเชือก
ผมรู้อ่าไม่กระโดดเชือกแล้วจนสุดจนสุดเดี๋ยวผมแบบเล่าเรื่องตลกให้ฟัง จนสุดทำไง จนสุดคือ มีอะไรกับแฟน <laughs> ทำไมรู้ป่ะคนอินเดียคนคนอินเดียอะไรนะมันรู้สึกเป็นเป็นคำพูดของคนอินเดียสักอย่างนึงบอกว่า sex is the poor man's exercise คน เซ็กส์มันคือการออกกำลังกายของคนจน <laughs> วันนี้เราติดติดเรทนิดนึงโอเคคุณจะออกกำลังกายแบบจนออกกำลังกายแบบจนหรือแบบว่าแบบรวยหน่อยโอเค มีคนหัวเราะบอกว่าทำการบ้านโมดีน่าบอกทำการบ้าน โอเค อ่ะ ผมจะเอาปัญหาของเขาผมจะไม่บอกว่าอ้าวมามาออกกำลังกายด้วยแทมโพลีนกันโอเคป่ะ เพราะอะไร คนทั่วไปแม่งไม่สดไม่ได้อยู่ในกระแสความคิดของเขาว่ากูจะมาซื้อแทมโพลีนเปิด Facebook มากูไม่ได้มาซื้อแทมโพลีนเข้าใจป่ะแต่ ผมเอาเอาเอาสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรลดน้ำหนัก คีย์คือลดน้ำหนักอยู่บ้าน
ง่าย
แล้วก็ง่ายใช่แล้วหนักอยู่เพราะฉะนั้นคำพวกนี้มันต้องอยู่ในหัวข้อของผม สามเคล็ดลับลดน้ำหนักแบบง่ายๆอยู่บ้านก็ได้ น่าดูไหม คราวนี้เปิดมาก็เห็นไอ้นี่อุ๊ยอ้าวเกือบตก นี่ เปิดมาก็เห็นไอ้นี่ เขาเห็นต้องแต่เขาต้องเห็นหัวข้อก่อนเข้าใจป่ะเขาต้องเห็นประโยชน์มันก่อนประโยชน์ของสินค้าคุณคุณอย่าเอาสินค้าคุณนำเนี่ยไอ้ หกจุดเจ็ด เค หกจุดสี่ เค คอมเมนต์ที่เมื่อวานเนี่ยที่มาฝากร้านในเพจผมอะผมก็ไปนั่งไล่ดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงคนลูกค้าก่อน ส่วนใหญ่เขาคิดถึงประโยชน์ตัวเองก่อนเนี่ยฉันมีเนี่ยอยากขายอยากขายอยากขายแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้เขียนหัวข้อที่มันล่อคน ที่มันบอกว่า เธอทำสิ่งนี้แล้วเธอจะ เธอทำสิ่งนี้แล้วเธอจะได้ลดน้ำหนักคนส่วนใหญ่แม่งไม่ใช่อยากซื้อไอ้เครื่องลู่วิ่งนะ เขาอยากได้ร่างที่ฟิตร่างที่ใช่ป่ะ จริงๆไอ้ลู่วิ่งเนี่ยแม่งเป็นเหมือนกับสิ่งจำเป็นกูจริงๆกูก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่หรอกแต่สิ่งที่เขาอยากได้คือลดน้ำหนัก หน้าเด็ก
หุ่นดี
หุ่นดีเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาสิ่งที่เขาอยากได้ ใส่เข้าไปในหัวข้อคุณนี่คือการเขียน copy เข้าใจไหมเขียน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 คำโฆษณาคุณอย่าเอาผลประโยชน์ตัวเองเอาผลประโยชน์คนอื่นมาขึ้นเป็นหัวข้อ get หรือเปล่า get ไหม
เจ๊
นี่ใครใครอยากสั่งแทมเบอรีนนี้ก็ยังมีอยู่ไม่กี่ตัวเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะมีสองรุ่นรุ่นนี้รุ่นใหญ่ห้าสิบห้านิ้ว กับรุ่นเล็กสี่สิบห้านิ้วนี่เหลือไม่กี่ตัวแล้ว อันนี้เท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จากเหลือลดจาก สองหมื่น เนี่ยมันคือโอกาสคุณเห็นป่ะผมวันแรกเลยผมรู้ วันแรกวันแรกที่คนบอกว่า work from home เรียนจากบ้านคุณ get บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณ get ป่ะ ตอนนี้มันคือกระแสคุณต้องเห็นแล้วนะ กระแสมันคือ work from home แปลว่าคุณต้องถามว่าอะไรว่า กูจะทำเงินจากการที่คน work from home ได้ยังไง คุณต้องถามตัวเองอันนี้ แล้วคนเรียนจากบ้าน คุณต้องถามตัวเองว่า กูจะทำเงินจากการที่คนเรียนจากบ้านได้ยังไง โอเคป่ะ และอย่างหนึ่งคนออกกำลังกายจากบ้าน กูจะทำเงินจากการที่คนทำตอบได้ตอนไหนกูจะทำเงินจากการที่คนออกกำลังกายจากบ้านได้อย่างไร คุณเก็ตหรือเปล่าเนี่ย แล้วคนทำอะไรที่จากบ้านอีก คนทำอะไรจากบ้านอีกกูต้อง
สั่งของกินเข้าบ้าน
เท่านี้ สั่งของกินจากบ้าน แล้วอะไรอีก entertainment ในบ้าน บันเทิงในบ้าน สตรีมมิ่ง ดูหนัง ทำอะไรอีก คุณ get หรือยังเนี่ย อันนี้สั่งได้นะครับ เห็นไหมผมก็เลือกล่อคุณเนียนๆขึ้นมา แต่ของผมว่าของนี้ดีมากเลย ผมกล้าพูดด้วย เพราะผมชอบเชื่อและใช้ ผมชอบเชื่อและใช้
สามชอเหมือนกัน
จริง